สวัสดีครับ ผมชื่อนายเกษมสันต์ ภูพงษ์พานิช ชื่อเล่นว่าพอเพียง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง เลขที่เก้า ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนสิงห์บุรีครับ งานอดิเรก ชอบเล่นบาสเกตบอล และชอบใช้เวลาว่างเรียนพิเศษเพื่อเตรียมตัวเข้าสอบเข้ามหาลัย เนื่องจากกระผมเป็นเด็กหกเก้า และชอบเล่นบาสเกตบอล เพราะมันสนุกมากๆเลยครับ อยากเข้าคณะแพทย์และบัญชี ม.เกษตรศาสตร์และธรรมศาสตร์ครับ แต่อยากเข้าม.เกษตรศาสตร์มากที่สุด คติคือ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ขอบคุณครับ และขอบคุณที่ตั้งใจดูครับ ขอบคุณครับ